เดินทางไปเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าหลังสงกรานต์ทางกระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ชมเขาก็มีความกังวลในเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ และที่สำคัญยังต้องเฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่ด้วยค่ะ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามใน Virtual Reporter Power by AIS 5G ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณนิวนัชชานะคะ คุณนิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณทุกคนคุณรวีพละรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ สงกรานต์ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างไหมคะ
ครับ ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับ กลัวครับ
กลัวอะไรล่ะคะ
ปกติเนี่ยคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดนสาดชอบโดนเทฮะก็เลยไม่กล้าออกไปครับ
โอ้ตายละ <laughs> น่าสงสารนะคะ
ครับใช่ครับคือสงกรานต์เนี่ยผมจะอยากบอกท่านผู้ชมว่าต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมียอดป่วยของคนติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นนะครับอีกอย่างที่ต้องระวังคือสายพันธุ์ใหม่ท่านผู้ชมครับก็คือสายพันธุ์ XBB 1.16 ซึ่งตอนนี้พบในไทยแล้ว 6 รายท่านผู้ชมครับโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้กลับมามีกิจกรรมรวมตัวคนจำนวนมากโดยเฉพาะการเล่นน้ำครับหลังงดเว้นช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมามาหลายปีครับซึ่งระหว่างทำกิจกรรมเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีใครสวมหน้ากากหรอกครับจึงเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อและทำให้พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหลังเทศกาลสงกรานต์ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้โดยสถานการณ์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้ป่วยรายใหม่เข้าการรักษาเนี่ยนะครับในโรงพยาบาล 435 รายครับเฉลี่ยวันละ 62 รายผู้ป่วยในปอดอักเสบ 30 รายครับใส่ท่อช่วยหายใจ 19 รายและมีผู้เสียชีวิต 2 รายครับซึ่งรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนานเกินกว่า 3 เดือนแล้ว ตอนนี้กรมควบคุมโรคครับได้มีการวางมาตรการในการป้องกันการระบาดไว้ก็คือฉีดวัคซีน 19 นะครับประจำปีควบคู่กันไปโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายคือฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปด้วยแล้วก็วัคซีนโควิด -19 ไปด้วยและจะเริ่มคือเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับก็มีการสวมหน้ากากในที่สาธารณะให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะเมื่อร่วมกิจกรรมหรือไปสถานที่ที่มีกลุ่ม 608 เป็นจำนวนมากและให้ตรวจ ATK ครับเมื่อป่วยหรือมีอาการไข้ไอเจ็บคอหากผลเป็นบวกเนี่ยก็ให้สวมหน้ากากเมื่อใกล้ชิดกับผู้อื่นหลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับกลุ่ม 608 สถานที่มีคนเป็นจำนวนมากหากอาการมากขึ้นท่านผู้ชมครับรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยและก็แนะนำประชาชนหลังเทศกาลสงกรานต์นี้ให้สังเกตตัวเอง 7 วันครับระหว่างนี้นี่หลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้สูงอายุด้วยหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังและถ้าเกิดมีอาการให้ตรวจ ATK ครับส่วนในกรณีของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์ XBB 1.16 ที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นทั่วโลกไปแล้ว ขณะนี้พบเชื้อใน 22 ประเทศครับ โดยเฉพาะอินเดีย สายพันธุ์ XBB 1.16 เนี่ยมีความสามารถคือการติดต่อสูงกว่าเชื้อสายพันธุ์ในอดีตอีกนะครับ และขณะนี้มีรายงานการตรวจพบสายพันธุ์นี้ในประเทศไทย 6 รายครับ จากที่มีรายงานทั่วโลกเกือบ 3,000 รายคงต้องกลับมาเฝ้าระวังกันอีกครั้ง แล้วก็ระมัดระวังตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับประชาชนคนไทย คือสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมืออย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Virtual Reporter Power by AIS 5G นะครับ
ขอบคุณคุณนิวณัชชาค่ะ
คุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งคดีใหญ่ที่สังคมจับตามองบทสรุปอยู่นะครับนั่นก็คือคดีของสวทรงเอหรือว่าคุณอุปกิตนะครับที่โดนกล่าวหาว่ากระทำความผิดกรณีของการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่แต่เรื่องนี้ที่สังคมจับตามองมากกว่านั้นทั้งที่คุณอุปกิตเป็นสวด้วยเนี่ยนะครับและสงสัยว่ามันพัวพันกับอาชญากรรมเนี่ย
ค่ะ